สวัสดีค่ะ วันนี้เซนอยู่ที่บ้าน สอง ชั้นในโครงการดียาวาเล่หางดงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร บนที่ดิน สามสิบเก้า ตารางวา เป็นบ้านที่กว้างและมีฟังก์ชันครบมากๆ อย่างตรงนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ เข้ามาก็จะมีห้องน้ำสำหรับแขก ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ บอกเลยว่ากว้างใหญ่มาก เอาใจคนที่มีของเยอะๆสุดๆค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นที่สองค่ะ เดินขึ้นบันไดแป๊บเดียวก็ถึงถือเป็นการเผาผลาญแคลอรี่นะคะ และนี่คือ Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นั่นเอง มีระเบียงด้วยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยสะดวกสบายจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะอีกสองห้องนอนจะเป็นห้องนอนที่มีขนาดกระทัดรัดสามารถอยู่ได้อย่างเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ และตรงชั้นสองก็ยังมีห้องน้ำด้วยเช่นกันนะคะ สะดวกสบายมากๆ บ้านหลังนี้ราคา สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ มีโปรโมชั่นรับ cashback แต่งบ้านสูงสุด หนึ่งแสน บาท บ้านหลังนี้ยังอยู่ใกล้คลับเฮาส์และทะเลสาบด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Thippirom เชียงใหม่ได้เลยนะคะ